4 กลีบนะ1 2 3
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้
เป็นดอกไม้แปลกเนาะ
วิธีง่ายๆวิธีง่ายๆนะคะ
เลขคี่นะ
ไม่ต้องใส่น้ำเลย
แต้มเลยมาดูแล้ว อ๋อ
ง่ายหัวใจ
อันนี้คือง่ายหัวใจ
ง่ายไหม
เป็นจีบๆเลย
Royal Blue
จะได้เป็น
ฝึกอีกสักกี่ครั้ง
Secret อ๋อ
ขยุกขยิกมันเข้าไป
อ่าค่ะ
อันนี้ถ้ามันอมม่วงหรืออมน้ำเงินก็
จบในครั้งเดียว
จุดมันอ่าได้ไหมนั่งดีกว่าอ่ะ
อันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นอมม่วง Royal Blue อมม่วง
นั่งด้วยกันตามสบาย
นั่งได้ค่ะนั่งได้
อันนี้ดอกไหนอาจารย์
ไม่บอก
เมื่อกี้ไม่ตั้งใจฟัง
ไหนก็ได้พี่ไหน
ออกมาไม่ได้ไงดูสกัดกั้นนะสองสี
อันนี้เอาอมม่วงอมม่วง
ไม่อาจารย์ก็ไม่รู้ดอกไหน
แต่ก็ไม่รู้ดอกไหน
เหมือนกันว่าดอกไหน
อันนี้ก็มั่วจนสวย
แล้วก็ซ้อนข้างหลังไป
ใช่
แล้วมีสีขาวด้วย
แต่ว่าตรงที่มันเยอะเนี่ย
ต้อง
นี่เราต้องเป็นขาว
เอออ๋อมันจะเป็นเหมือนเกสรเนาะ
เอาเราเอาสีขาวใส่ได้
สวย
เฮ้ย
ขี้โกง
ถ้าเป็นได้ก่อน
โปสเตอร์
โปสเตอร์เหรอ ไม่สวยนะไม่นุ่ม
ฮะอีกคราวนี้มีแบบอมเหลือง
โอ้มองยังไงเนี่ย
มองไงตาหาเรื่องเขาเรียกตาหาเรื่อง
ตาหาเรื่องเลย
นี่ไฮเดรนเยียจีนนะไฮเดรนเยียไทยแบบกลีบไม่ใหญ่เท่านี้
อันนี้คือกลีบใหญ่เหรอ
อ๋อ นี่ของจีนเหรอ
ใช่ของจีน
ของไทยแค่นี้
มันจะไม่ช่อใหญ่เหมือน
อันนี้เองเนาะฝ่ามือ
เล็กกว่า
จีนเพราะว่ามันถูก
ของไทยเรียกนางแย้มใช่ไหม
ไม่ใช่ไฮเดรนเยียก็ไฮเดรนเยีย
ไม่เหมือนไม่ใช่เหรอ
นางแย้มก็นางแย้ม
สมมติว่าถ้าไม่มี Royal Blue ก็ใช้ Cerulean Blue ได้ใช่ไหมคะ
ได้
เพราะอาจารย์ปาดเหลืองลงไปมันก็เขียวนิดๆก็คือ
เหลืองไง
มันก็ตามเหมือนจุดเหลือง
อ๋อ นี่บน
นี่ไงนี่ไง
บนเนี่ย
เราไม่ได้มั่วนะ
เปล่า
มาดูแล้ว พี่อะไร
นี่ก็
พี่อาดูไหมคะ
คือไม่ต้องเขียนทุกดอกกันนะแต่ว่าเอาให้มันเป็น
ไม่ใช่พี่อา
ก้อน
แอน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 พี่แอนอยู่นี่ผมเรียกพี่ทำไม
ทีนี้สมมติถ้าดอกมันอยู่ริมๆเราอยากจะให้มันเป็นขอบ
ให้มันหันข้าง
เราก็ผสมน้ำบางๆนี่เพราะมันอยู่ไกล
อีเจ้าหันข้างเนี่ยยากมาก
เติมแค่กลีบริมๆเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นก้อนออกมา
ออกมาเป็นดอกได้เลยนะ
เล่นกล เล่นกล เอาอมม่วงนิดนึง นะ Royal Blue แล้วอมม่วงนิดนึง <coughs> แล้วก็เรารู้ว่าตรงนี้เป็น center ใช่ไหม เราก็ จดพู่กันกดแล้วก็ ยกขึ้นนะ หนึ่ง หรือไม่จะดึงออกก็ได้ ให้มันได้สี่กลีบ กว้างๆอย่างเงี้ย ตรงนี้มันซ้อนกันอยู่แล้ว มันจะเหลือตรงกลาง ก็
อืม